เจ้าพระคุณสมเด็จโตบอกว่า ท่านจะสร้างพระชุดนี้ไว้แจกแก่เจ้านายชั้นสูงหรือเชื้อพระวงศ์ ในวันที่ท่านได้รับสมณศักดิ์ขึ้นเป็นสมเด็จพระพุทธาจารย์ ต้องทำกันเป็นพิเศษหน่อย เมื่อท่านโตได้สมณศักดิ์ขึ้นเป็นสมเด็จพระพุทธาจารย์ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ด ก็ได้นำพระชุดเบญจภาคีที่สร้างเตรียมไว้ หลังกลับจากไปเยี่ยมญาติที่กำแพงเพชร มาแจกในงานฉลองสมณศักดิ์ที่วัดระฆัง โดยสร้างตามสูตรพระซุ้มกอกำแพงเพชร ดังจะเห็นได้ว่าพระสมเด็จจะมีลักษณะโค้งมนเหมือนกับพระซุ้มกอ เพราะว่าพระซุ้มกอกำแพงเพชรเป็นต้นแบบของพระสมเด็จวัดระฆัง ปู่คำได้บอกว่า ต่อไปพระชุดเบญจภาคีนี้ อย่าว่าแต่จะหาไว้บูชาเลย หาดูก็ยังยาก ทุกพิมพ์คนสะแสวงหากันมาก เพราะคนที่ได้ไปก่อนหน้านั้น มีประสบการณ์ทำให้ผู้ที่มีไว้บูชาแคล้วคลาดปลอดภัยรอดตายราวปาฏิหาริย์ และร่ำรวยมาแล้วมากมาย นักเลงพระเครื่องทุกคนยอมรับว่า พระของท่านเจ้าประคุณสมเด็จโตพรหมรังสีในยุคนั้นดังสุดขีด ราคาก็ขึ้นสูงลิ่ว และยังหายาก ไม่ค่อยมีหลุดออกมาปรากฏสู่สายตาผู้คนทั่วไปบ่อยนัก พระของสมเด็จพิมพ์เก่าๆยังมีอยู่กับลูกหลานเจ้านายชั้นสูงหรือเชื้อพระวงศ์อีกมากมาย แต่เขาไม่เอามาอวดกันเหมือนนักเลงพระทั่วไป พระที่ท่านโตทำครั้งแรกตั้งแต่ยังเป็นพระลูกวัดจนได้สมณศักดิ์เป็นพระธรรมกิติโสพล พระรุ่นนี้ผสมด้วยน้ำผึ้งและน้ำอ้อยทั้งนั้น เนื้อพระจะแห้งเปราะและแตกหักง่าย ตอนมาเป็นสมเด็จแล้วจึงมาใช้น้ำมันตังอิ้ว หลวงวิจารณ์เจรนัยเป็นผู้แนะนำให้ใช้น้ำมันตังอิ้วตั้งแต่นั้นมา พระสมเด็จแต่ละพิมพ์แต่ละชนิด ท่านเจ้าประคุณสมเด็จโตท่านสร้างเป็นพุทธบูชาและแจกฟรีไม่มีการซื้อขาย จึงไม่จำเป็นต้องทำตำหนิหรือเครื่องหมายอื่นใดไว้ที่องค์พระ ส่วนเส้นข้างหรือหวายผ่าซีกที่ครอบองค์พระ ชิดซ้ายบ้างขวาบ้างไม่เท่ากัน เกิดจากคนตัดพิมพ์ไม่ใช่เกิดจากแม่พิมพ์ จะเอามาเป็นมาตรฐานตายตัวไม่ได้การสร้างพระของท่านเจ้าประคุณสมเด็จโต ท่านสร้างในวาระและเวลาว่าง ไม่ได้กำหนดจำนวนว่าจะสร้างเท่าไหร่ มีมากบ้างน้อยบ้างไม่เท่ากัน ผู้ช่วยในการสร้างพระสมเด็จชุดเบญจภาคีนั้น นอกจากท่านเจ้าประคุณพระธรรมถาวรช่วง และนายน้อยง่อย สองคนที่กล่าวมาแล้ว ยังมีอีกหลายท่านที่ช่วยกันคือ พระภิกษุพ่วง พระภิกษุภู ต่อมาคือหลวงปู่ภูวัดอิน พระเกจิอาจารย์ชั้นยอดอีกองค์หนึ่งของเมืองไทย พระภิกษุแดง พระภิกษุโพ สามเณรเล็ก และหลวงบริรักษ์โรคาพาธ แพทย์หลวงรัชกาลที่สี่ ซึ่งมีบ้านอยู่ใกล้วัดระฆัง เวลาว่างๆก็มักจะมาช่วยท่านเจ้าประคุณสมเด็จโต สร้างพระพิมพ์ชุดเบญจภาคีอยู่เสมอๆการผสมผง ท่านเจ้าประคุณสมเด็จโตท่านจะเอาผงวิเศษเช่น ผงปัทมัง ผงอิทธิเจ ผงตรีนิสิงเห ผงมหาราชมาใส่บาตรและเอาผงที่เก็บไว้ทั้งหมดมาผสมกันจนครบ แล้วนำน้ำศักดิ์สิทธิ์ตามที่ต่างๆมาผสมผงให้เข้ากัน จึงเอาน้ำมันตังอิ้วมาผสมนวดเนื้อผงจนเป็นเนื้อเดียวกัน ผู้ที่ผสมผงพระของท่านโต มีขรัวตาพลอยปู่คำปลัดโฮและปลัดมิน ท่านเป้ง พระทั้งห้ารูปนี้เป็นพระคู่ใจของเจ้าประคุณสมเด็จโต ลักษณะเนื้อพระสมเด็จชุดเบญจภาคีมีดังนี้คือ หนึ่ง เนื้อสีเหลืองอ่อนดุจงาช้าง สอง เนื้อละเอียดอ่อนแตกเป็นลายงา หรือลายคล้ายชามสังคโลก สาม เนื้อมีลักษณะชื้นคล้ายเปียกน้ำอยู่เสมอ เนื่องจากผสมน้ำมันตังอิ้วมากขึ้น แต่แข็งแกร่ง มีวัตถุเล็กๆสีดำและสีแดงฝังอยู่ในส่วนหนึ่งส่วนใดขององค์พระทุกองค์ สี่ น้ำหนักเบากว่าพระพิมพ์อื่นๆ ห้า ชนิดทรงสามชั้นมีสามอย่างคือ สีเหลืองอ่อนเหมือนงาช้าง สีขาวสีขาวตุ่นๆมีคุณวิเศษทางคงกระพันชาตรี ทางเมตตามหานิยม ทางดลบันดาลให้มีโชคลาภ ทั้งสามอย่างนี้มีขนาดเดียวกันคือกว้าง สี่จุดหนึ่ง เซนติเมตร สูง หกจุดหนึ่ง เซนติเมตร โดยหลวงวิจารณ์เจรนัยเป็นผู้ทำแม่พิมพ์ให้ คุณหลวงสิทธิ์หัวหน้าช่างสิบหมู่ นายเจิมนายจรวงช่างหล่อคู่แฝด และช่างตกแต่งในพระราชวัง มีช่างสิบหมู่ ช่างบ้านช่างหล่อ ช่างต่อเรืออู่บางขุนพรหมนอก ช่างอ่างทองและช่างอยุธยา แต่ละช่างก็แกะแม่พิมพ์มาถวายท่านโตกันเยอะแยะ ทุกคนที่แกะพิมพ์มาให้ท่านโต ปู่คำว่า ท่านโตว่าสวยทั้งนั้น เพราะเจ้าของแม่พิมพ์พระทุกพิมพ์มีเจตนาดีจึงเอามาถวาย นี่เป็นคำพูดของท่านโต ปู่คำว่าท่านโตจะไม่พูดว่าแม่พิมพ์นี้สวยแม่พิมพ์นั้นไม่สวย พวกช่างจึงได้แกะแม่พิมพ์มาถวายมากมาย และผู้ที่แกะแม่พิมพ์มาให้นั้น จะได้เห็นพระที่พิมพ์ออกมาแจกคนที่ไปทำบุญที่วัดทุกพิมพ์ เพราะท่านโตไม่ได้เลือกที่รักมักที่ชัง หลวงวิจารณ์เจรนัยได้มาแกะแม่พิมพ์ให้ท่านโตอย่างจริงจังตอนได้เป็นสมเด็จแล้ว แม่พิมพ์ของหลวงวิจารณ์เป็นแม่พิมพ์ที่แกะจากหินอ่อนแทบทุกพิมพ์ จึงคมชัดและสวยงามมากกว่าพิมพ์ใดๆเมื่อเวลาจะสร้างนั้น สมเด็จมีดินสอเหลืองแท่งใหญ่อยู่แท่งหนึ่ง จะให้นายน้อยซึ่งเป็นง่อย และอาศัยอยู่กับท่านมานานแล้ว เลื่อยดินสอเหลืองออกเป็นชิ้นเล็กๆแล้วนำลงผสมกับเนื้อและเปลือกกล้วย ตำจนละเอียดดีแล้ว จึงให้นายน้อยกับพระธรรมถาวรช่วง ช่วยกันพิมพ์พระลงในแม่พิมพ์ ที่ช่างเทศและหลวงวิจารณ์เจรนัยเป็นคนแกะแม่พิมพ์ให้ใหม่ เป็นแม่พิมพ์ขนาดเล็กรูปหลังเบี้ยฐานสามชั้น เสร็จแล้วใส่บาตรเก็บไว้ในกุฏิชั้นใน แล้วทำพิธีปลุกเสกวันละสามครั้ง คือเช้ากลางวันและหัวค่ำวัสดุที่ใช้สร้างพระ ท่านเจ้าประคุณพระเทพยานเทวี ละมูลสุตาคโม วัดระฆัง อ้างคำบอกเล่าจากท่านเจ้าคุณพระธรรมถาวรช่วง ซึ่งเป็นพระฐานานุกรมของเจ้าประคุณสมเด็จอีกต่อหนึ่งว่าการสร้างพระสมเด็จของเจ้าประคุณนั้น ท่านใช้ปูนเปลือกหอยเป็นหลัก เพราะเปลือกหอยด้านในมีมุกส่องประกายสดใส ผสมด้วยข้าวสุกเกสรดอกบัว ขี้ไคลใบเสมา น้ำมันตังอิ้ว เนื้อและเปลือกกล้วยหอม ขี้ธูปในพระอุโบสถ ดินกรุตามพระเจดีย์เก่าๆเศษอาหารและชานหมากที่สมเด็จฉันแล้ว และผงวิเศษในทางแคล้วคลาดและเมตตามหานิยมจากผงดินสอ ที่เจ้าประคุณเขียนอักขระตัวขอมในเวลาลงเลขยันต์ต่างๆพระอาจารย์ขวัญวิสิทโถวัดระฆังอ้างว่า ได้ยินมาจากคำบอกเล่าของเจ้าประคุณพระธรรมถาวรช่วง ศิษย์ก้นกุฏิรุ่นแรกของเจ้าประคุณสมเด็จโตว่า พระสมเด็จที่สร้างจากมือท่านแท้ๆนั้น ยังมีพุทธคุณพระรอดพระผงสุพรรณพระซุ้มกอพระนางพญา ขลังและศักดิ์สิทธิ์ไม่เสื่อมคลาย ส่งผลทำให้ผู้ที่มีไว้บูชาทำมาหากินเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยมีโชคมีลาภมีความสำเร็จ และแคล้วคลาดปลอดภัยตลอดมาถึงทุกวันนี้